นอกเหนือจากงานสืบสานศิลป์จะมีโอท็อปแล้วก็ของกินของใช้แล้วนะคะอีกไฮไลท์สำคัญก็คือการรำโนราในพิธีเปิดค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะมีโนราว่า 500 ชีวิตเลยนะคะ มารำกันเรียกว่าเนี่ยเขาก็มีการซักซ้อมย้ายกันนะคะเพื่อจะต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี
มัน
ในการที่จะชูอัตลักษณ์จุดกำเนิดโนราค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองหลังได้รับการประกาศขึ้นเป็นมรดกโลกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ เรียกว่าเนี่ยเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ที่บริเวณสนามนาศาลากลางจังหวัดพัทลุงค่ะ ได้มีการซ้อมย้ายการแสดงโนรา เพื่อเตรียมต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการพร้อมเป็นประธานเปิดงานโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านการแสดงโนราสืบสานศิลป์แผ่นดินโนรามรดกโลกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 25 เมษายนนั่นก็คือวันนี้ค่ะโดยการแสดงมีการรวบรวมศิลปินโนราอาชีพทางจังหวัดพัทลุงแล้วก็น้องๆเยาวชนนักแสดงโนราจากโรงเรียนในพื้นที่รวมว่า 519 คนรวมโชว์กันเต็มสนามเลยนะคะแสดงทวงท่าการรำแล้วก็ขับบทกลอนเพื่อเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่โนราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โดยยูเนสโกซึ่งจังหวัดก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของโนราด้วยค่ะ
นายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็ได้เปิดเผยนะคะว่างานนี้ในจังหวัดพัทลุงและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็ได้รวมกันเป็นเจ้าภาพหลักโดยทางจังหวัดค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทางด้านความปลอดภัยและก็มาตรการป้องกันโควิด -19 ไว้อย่างเคร่งครัดโดยวันนี้นะคะช่วงพิธีเปิดก็จะมีการมอบของเทระลึกให้ท่านนายกด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสร้อยคอโนราและก็เสื้อเทระลึกและก็เชื่อมั่นค่ะว่าหลังจากที่ท่านนายกจะเดินทางลบเนี่ยพี่น้องในประเทศไทยนะคะรวมถึงทั่วโลกจะได้เห็นภาพของงานที่ยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงและการเชิดชูเกียรติโนราอันเป็นมรดกทรงคุณค่าของแผ่นดินด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่อย่างซอยโนราที่พี่สมโอกับน้องสาวหนุ่ยไซเนี่ยก็จะได้มอบเป็นของที่ระลึกให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่เส้นนี้นะเป็นเส้นไหม
ใช่ มันแหละต้องเป็นเส้นอื่นแล้วถ้าหากว่าเป็นเส้นไหนต้องเล่นะว่าเป็นเส้นไหนนะคะแต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ก็สามารถอุดหนุนได้นะคะเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยเหมือนกันนะพี่โอ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของ
ผมเชื่อมั่นว่าที่
ใช่
พัทลุงนั่นเองค่ะ
นายกมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่ท่านนายกได้เดินทางกลับ งานนี้นะครับพี่น้องในประเทศไทยทุกจังหวัด และก็พี่น้องทั่วโลกทุกประเทศก็ได้เห็นภาพมโนราที่เต็มสนาม แล้วก็ทำให้หนึ่งได้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง อันดับสองเราได้เชิดชูเกียรติมโนรานะครับ ที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราที่ได้มอบของที่ระลึกให้กับนายก ในวันพรุ่งนี้มีสร้อยคอมโนรา มีเสิร์ชมโนรานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เสิร์ชถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรามอบเสิร์ชให้แล้วก็เมื่อพี่น้องชาวประเทศไทยและชาวโลกได้เห็นเสิร์ชเนี่ย ทุกคนก็หันมาดูว่านี่คือของศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทำให้โอท็อปพัทลุง ในการที่ทำเสื้อมโนราจะจำหน่ายได้มากขึ้นแน่นอนครับ